นี่ไง แล้วก็เอามาผสมนี่ค่อย เอา
เอาเลย แม่เกลียดทั้งกะปิเลย ปลาแดก ปลาแดกทอด เอาคืนมา
กินข้าวปลา
ฟังเขาก็เอาคืนเขา โอ้ย เขาเอา
เครื่องกระเพาะเราก็เลยอัน ไอ้แน่เราเว้ย ดูเรา
นั่นด้วย สมน้ำผึ้ง
อาหารสั้นใจสิ
บ่สมน้ำผึ้งจะได้หมู่เขาบ่เป็นเบาหวาน ต้องเป็นเบาหวานเสือกขึ้นพร้อมเขา ขึ้นมาซะ ดิ
ตายนาง ตาย ตาย
นี่ว่าให้แล่นพยาข้ามเปรี้ยวน้ำเย็น
มีไข่ยังมาอีก
น้ำหวานมาใส่ คนเรามันเก่งด้วยเนาะ แล้วน้ำเฮาดิ
ดำน้ำกะเทียม
น้ำหมด
อ๋อ
เอาไปกินกันเลย
มาเด้อ กินข้าวพี่น้องเอ้ย กินข้าวปลา โอ้ย บ่ทันได้ปรุงซ้ำ